เงินที่ดีคือเงินที่ไม่ต้องลงทุนรับสมัครเอเจนต์ไม่โกง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสุลคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่บรูโน่พ้นแบนเฟร็ดคืนทัพร่วมวารานเก้าสิบเอ็ดตัวจริงแมนยูปะทะวูล์ฟแฮมตัน คาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงไปแสดงแมนเชสเตอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีโปรแกรมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูล์ฟแฮมตันวันเดอร์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันจันทร์ที่สามมกราคมนี้โดยที่บรูโน่ เฟอร์นันด์สจะพ้นโทษแบนกลับมา และไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าคาดการณ์ว่าดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสจะได้ลงเล่นเป็นสิบเอ็ดตัวจริงตัวแรกของปีศาจแดงตามเดิมหลังย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันยี่สิบ เฟอร์นันด์สนะครับพังประตูให้กับแมนยูไปแล้วทั้งสิ้น สี่ ห้า ลูกบวกกับถึง สามสิบสี่ แอสซิสต์จากการลงเล่น หนึ่งร้อยสามสิบ นัดในทุกรายการ จึงเห็นได้ชัดว่าพอแค่ข้างเลือดฝอยทองมีความสำคัญกับทีมปีศาจแดงมากแค่ไหนนะครับอย่างไรก็ดีนะครับเจ้าตัวเล่นในต่ำกว่ามาตรฐานเช่นเดียวกับพลพรรคพวกหลายรายในเกมบุกไปเสมอกับนิวคาสเซิล หนึ่งหนึ่ง โดยมิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีได้รับใบเหลืองใบที่ห้าของซีซั่นจนต้องถูกโทษแบนหมดสิทธิ์ลงเล่นในเกมถล่มเบอร์ลี่ สามหนึ่ง ที่ลงละครแห่งความฝัน ต่อการปราศจากเฟอร์นันด์สรับรังนิกสามารถพาทีมกำชัยชนะได้โดยมีสกอตต์แม็กโทมิเน่เป็นดาวเด่นขณะที่คริสเตียโนโรนัลโดสอยตะข่ายได้อีกตามเคยขณะเดียวกันผู้จัดการทีมชาวเยอรมันยังยึดมั่นในระบบ สี่ สอง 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 โดยในเกมล่าสุดเขาก็ใช้งานจาดันซันโชดาวเตะค่าตัว เจ็ดสิบสองจุดเก้า ล้านปอนด์ลงสนามร่วมกับเมสันกรีนวูดให้เล่นอยู่ข้างหลังโรนัลโดและเอนิสันคาวานี่และด้วยเหตุผลนี้ทีมต้องลงเล่นอย่างถี่ยิบหลายนัดในช่วงเทศกาลโดยปีสนามมีการ rotation ดังนั้นนะครับจะเห็นได้ชัดเจนว่าเกมกับเบอร์ลี่รังนิกเปลี่ยนฟูลแบ็กทั้งสองข้างและ drop ราฟาเอลวารานไปพักเป็นตัวสำรองพร้อมส่งนิวยามาติสลงเล่นเป็นตัวจริงก่อนหน้าเฟรชอย่างไรก็ดีในเกมปะทะกับทีมหมาป่าวิตอรินเลิฟเซนเตอร์ฮาฟของทีมชาติสวีเดนซึ่งติดโควิด สิบเก้า น่าจะกลับมาเป็นตัวเลือกของกุนซือจากแดนไส้กรอกได้ เมื่อเป็นอย่างนั้นรับรังนิกจะต้องขบคิดมากพอสมควรต่อการเลือกทีมลงบู๊กับวูล์ฟแฮมตันเพื่อเก็บสามคะแนนเร่งคว้าพื้นที่ในอันดับ top four และหลังจากที่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวคาดหมายกันว่าการจัดทัพของรังนิกนะฮะในเกมดวลเกือกับทีมของบูโนลาสโดย สิบเอ็ด ดาวเตะปีศาจแดงน่าจะประกอบไปด้วยขุนพลดังนี้ ผู้รักษาประตูน่าจะเป็นดาบิดเดเคอาแน่นอน จะยังคงเฝ้าเสา เช่นเดิมนะครับเนื่องจากตำแหน่งนี้ไม่มีใคร สามารถแย่งไปจากมือเขาได้แล้วนะครับและก็ไม่จำเป็นจะต้อง rotation เหมือนตำแหน่งอื่นและเป็นตำแหน่งที่ต้องการความต่อเนื่อง ขณะเดียวกัน รังนิกได้ยืนยันแล้วว่านายทวารมือหนึ่งของเขายังคงตกเป็นของมือเก่าทีมชาติสเปนเดบิดเดเคอาและส่งผลให้ดีนเฮนเดอร์สันยังต้องนั่งรอโอกาสขั้นสนามต่อไปโดยนายประตูอังกฤษจะไม่ถูกปล่อยให้ย้ายทีมในเดือนมกราคมเนื่องจากปีศาจแดงยังต้องลุ้นเล่นในศึกฟุตบอลถ้วยสามรายการ ต่อไปเป็นตำแหน่งกองหลัง เชื่อกันว่าตำแหน่งแบ็คขวาจะกลับมาเป็นของเดโก้ดาโลแม้ในแมตช์ชนะเบอร์ลี่อารอนวานปิซกาได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแต่ไม่น่าจะเปลี่ยนใจเจ้านายในวัย หกสิบสาม ปีที่ชื่นชอบกองหลังชาวโปรตุเกสมากกว่า โดยสำหรับแบ็คซ้ายนะครับลูกชอซึ่งได้ลงบูในนัดที่แล้วที่มีฟอร์มน่าประทับใจและเขาแสดงเห็นว่าสมควรได้ลงบูมากกว่าอเล็กซ์เตเลส ส่วนคู่เซนเตอร์ฮาฟแน่นอนว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็คือตัวเลือกแรกในฐานะกัปตันทีมขณะที่คู่ขาของเขานั่นจะเป็นวารานซึ่งได้พักจากนัดก่อนและลงเล่นเป็นตัวสำรองแทนเอริกเบยี่ซึ่งมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวน ตำแหน่งกองกลาง ต่อการได้ตำแหน่ง Man of the Match จากเกมพิชิตเบอร์ลี่แม็กทูมิเน่จะได้ทำหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับต่อไปและจะมีเฟรชซึ่งได้พักในนัดก่อนมาเป็นคู่หูคู่หาของเขาเช่นเดิม เนื่องจากดาวเตะสำหรับมีความคล่องตัวที่มากกว่ามาติชซึ่งค่อนข้างชื่นช้าและเล่นฟุตบอลได้อย่างเก้ๆกังๆขัดหูขัดตาเป็นอย่างยิ่งนัก ส่วนตัวรุกอีกสองรายหนึ่งในนั้นจะต้องเป็นบรูโน่ ฟาร์นันด์สยังไงก็วันยังค่ำแต่คนที่จะประสานงานร่วมกับจอมทัพโปรตุเกสมีสิทธิ์ได้เป็นจะดันชันโชมากที่สุดเนื่องจากอดีตดาวเตะทีมโปลิเซโดนมวนเริ่มพิสูจน์เห็นว่าเขามีความจี๊ดจ๊าดสะใจและมีความแน่นอนที่เหนือกว่ากรีนวูดแถมฟอร์มที่เชื่อใจได้มากกว่ามาคัส รัชฟอร์ดด้วยเช่นเดียวกัน ตำแหน่งกองหน้า จะดีจะแย่ยังไงโรนัลโดก็จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงยืนพื้นอยู่แล้วและรังนิกคงไม่คิดมากกับตำแหน่งนี้เนื่องจากดาวยิงพ่อลูกดกนะครับไม่หวังถูกจับนั่งเป็นตัวสำรองเด็ดขาด และในเมื่ออองโตนี่มาเซียประกาศขอย้ายทีมประกอบกับรัชฟอร์ดยังมีฟอร์มการเล่นที่เอาแน่เอานอนไม่ได้สามวันดีสี่วันร้ายสลับกันไปคราวนี้ที่เล่นได้อย่างมีมาตรฐานและเยือกเย็นกว่าใครเพื่อนจึงสมควรแล้วที่จะได้ลงสนามเป็นตัวจริงคู่กับโรนัลโดอีกต่อไป รายชื่อ สิบเอ็ด นักเตะทีมแมนเชสเตอร์นะครับประกอบไปด้วยดาบิด ดิกา ดิโกดาโล ฮาร์รี่ แม็กไกวร์ ราฟาเอล วาราน ลุชอ เฟร็ด สกอตต์แม็กทูมิเน่ จดันชันโช บรูโน่ ฟาร์นันด์ส คริสเตียโน โรนัลโด และเอนิสัน คาวานี่ มันจบแล้วเจ้านายซูเปอร์คอมพิวเตอร์วิเคราะห์เปอร์เซ็นต์แชมป์พรีเมียร์ลีกซูเปอร์คอมฟันธงซูเปอร์คอมวิเคราะห์เปอร์เซ็นต์แชมป์พรีเมียร์ลีกฟันธงแมนเชสเตอร์ทิ้งห่างลิเวอร์พูลและเชลซีเดินหน้าเข้าป้ายส่วนแมนยูน่าจะได้แค่อันดับที่หก เป๊ป กูดิล่าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์เดินหน้าพาเรือใบสีฟ้าคว้าชัยชนะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เป็นเกมที่ สิบเอ็ด ติดต่อกันหลังบุกไปเชือดอาร์เซนอล สองหนึ่ง ที่ถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมเมื่อวันเสาร์ที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา หลังลงเตะไป ยี่สิบเอ็ด นัดแล้วนั้นแมนเชสเตอร์เก็บได้ถึง ห้าสิบสาม คะแนนนำโด่งเป็นจ่าฝูงนะครับโดยทิ้งเชลซีนะครับอันดับที่สองที่ลงเล่นน้อยกว่าหนึ่งนัดไปแล้ว สิบเอ็ด แต้มและนำหน้าลิเวอร์พูลทีมอันดับที่สามที่เล่นน้อยกว่าสองนัดอยู่ สิบสอง คะแนนก่อนที่สิงห์บลูจะลงเตะกับหงแดงและเสมอกันไปนะฮะศูนย์ประตูต่อศูนย์ ขณะที่เนสซิเวอร์นักสถิติคนดังระดับโลกชาวอเมริกันและเจ้าของบล็อกไฟส์ เอ็น ที เอส นะครับได้นำซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาประมวลผลวิเคราะห์เปอร์เซ็นต์การคว้าแชมป์และอันดับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดซึ่งซูเปอร์คอมพิวเตอร์ประมวลผลออกมาว่าแมนเชสเตอร์มีโอกาสคว้าแชมป์มากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกสูงถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวและคาดการณ์ว่าจะเป็นแชมป์ด้วยการทำไปถึง เก้าสิบสอง คะแนนขณะที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าแชมป์เหลือเพียงแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทางด้านเชลซีอยู่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนทีมที่เหลือตัดโอกาสไปหมดเลยเพราะโอกาสเหลือไม่ถึงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดย สิบ อันดับพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง จากการประมวลผลของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ แชมป์แมนเชสเตอร์ซิตี้ เก้าสิบสอง คะแนนโดยคาดการณ์กันว่าจะคว้าแชมป์อยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองลิเวอร์พูล แปดสิบสาม คะแนนคาดการณ์กันว่าจะคว้าแชมป์มีอยู่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับที่สามเชลซี เจ็ดจุดเจ็ด คะแนนคาดการณ์กันว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะคว้าแชมป์อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สี่อาร์เซนอล หกสิบห้า คะแนนเปอร์เซ็นต์ที่จะคว้าแชมป์เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับที่หกสเปอร์ หกสิบสี่ คะแนนโอกาสคว้าแชมป์เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และอันดับที่หกนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หกสิบสอง คะแนนโดยคาดการณ์กันว่าจะคว้าแชมป์เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สามมกราคม